หนึ่งในปัญหายอดฮิตนะครับ เมื่อลูกค้าจะติดตั้ง Z-Link และเราเจอนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พาพบกับการติดตั้งตัว Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ทำ step โหลดมาช่วงล่างทำมาแล้วเอาเรื่องเลยครับ นี่ก็เป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ ก่อนเดิมก่อนที่จะติด Z-Link ดีกว่า แต่ก็ทำมาแล้วแหละ ลูกค้าใส่โช้ค Fox นะครับ ตัวปรับได้มา แล้วก็มีการอัปเกรดเห็นไหมเขียวๆ ตัวจานเบรกหลังและปั๊มเบรกนะครับ สิ่งหนึ่งที่บอกเป็นปัญหานี่เลยครับ ที่ล็อกยางไหลลูกค้าบอกไม่รู้มันมีสุดท้ายก็ตัดครับ ปัญหาแก้ได้ด้วยการตัด ตอนนี้เราก็กำลังรื้อตัวกันเซเดิมนะครับ หรือแผ่น hard bar นะครับ หรือบางคนเรียกแผ่น hard rod อ่าก็แล้วแต่จะเรียก ก็ถอดตัวกันเซเดิมออกครับ จากนั้นนะครับเราก็ประกอบนะครับ ตัวจับแขนนะครับ ตัวจับแขน Z-Link นะ ซ้ายขวาใหม่ก็นี่ตัวด้านขวาครับ แล้วอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนถามว่าจะมีการเจาะไหมนี่เลยครับ จุดนี้เห็นรูเล็กๆไหมฮะ ตรงตัวจับขานั่นแหละครับ เราจะเจาะตำแหน่งนี้ ถ้าไม่เจาะนะครับ ตัวขาจับฝั่งนี้มันมีจุดหมุน มันมีโอกาสที่จะขยับได้ หรือมีเสียงทำให้รำคาญได้อิดอัดอิดอัดอะไรทำนองนี้ นี่แหละครับ เราก็เลยต้องการ เราก็เลยต้องทำการเจาะครับ และยึดน็อตเพื่อไม่ให้มันขยับครับ และแน่นอนว่ารถโหลดนะครับ มันมีการล้นแน่นอนของล้อซ้ายล้อขวาครับ เราจะมีการลังนะครับ ให้ล้อเข้าสู่ center แล้วเอาแขนจริงขึ้นนะครับ เพื่อกำหนดว่าตำแหน่งไหนนะครับ ที่เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมในการติด จากนั้นนะครับ เราก็สร้างตัวหมุดเชื่อมนะครับ หรือตำแหน่งจุดกลางนะครับ บริเวณเพลาคันนี้จะลงมาต่ำหน่อยเห็นไหมฮะ เพราะว่ารถคันนี้เป็น step load ครับ เมื่อเป็น step load ไอ้หมุดก็จะอยู่ต่ำกว่า เมื่อเราทำฉากรับแรงเก็บพื้นที่รายละเอียดหน้างานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการพ่นสีกันสนิมครับ เพื่อไม่ให้เกิดสนิมบริเวณจุดที่เราสร้าง จริงๆ เสื้อเพลาลูกค้าก็แอบเป็นสนิมอยู่หลายจุดแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าก็พ่นมาตั้งแต่ออกจากศูนย์ครับ แล้วก็ไม่เคยทำอีกเลย อย่างที่บอกครับคันนี้สเต็ปสวยครับ ลงตัวจานเบรกปั๊มเบรกสวยดีครับ เข้าครับดำขาวโทนยอดนิยมเลย ล้อดำเงาครับ สวยสวยสวยถือว่าสวยดีลงตัวดี ปีกนกปรับองศาครับรถโหลดต้องเปลี่ยนครับ อันนี้เป็นปีกนกจากซันครับ ก็มีสนิมละก็ใช้งานมาอยู่พักใหญ่ แล้วก็โช้คนะครับ ก็เป็น Fox เช่นกัน ตัวนี้เป็น Fox สองจุดศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับสปริง แล้วก็ลูกหมากกันโคลงสเต็ปโหลดครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ Z-Link ออกมาหน้าตาแบบนี้แหละครับ คันนี้เลือกติดตั้งเป็นรุ่น ball joint ครับ แบบเชื่อมกับเสื้อเพลาสเต็ปโหลดครับ การที่เลือกใช้ตัว ball joint กับรถโหลดนะครับ เราจะได้ความเนียน ความเนียนคือการยุบตัวที่ลึกขึ้นครับ แรงดีดตัวจากตัวบูชยางมันจะไม่มีครับสำหรับรุ่น ball joint นะ แล้วก็สามารถปรับโช้คให้นิ่มลงได้อีกครับ เพราะว่ารถมันจะเป็นทรงมากขึ้น เวลายุบอะไรเงี้ยมันจะเป็นก้อนเดียวกันมากขึ้นครับ และผมก็ตรวจเช็คเองทุกคัน เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Fortuner คันนี้ทรงหล่อเลยครับ สวยของแต่งก็ดีมีคุณภาพทั้งคันจริงๆ โทนดำขาวครับหล่อเลยหล่อเลย คันนี้ใครสนใจนะครับเป็นแนวทางได้ดีเลยครับ ถามลูกค้าลูกค้าบอกรถวิ่งดีค่ะ เข้าโค้งดีขึ้น ไม่ค่อยโยนเหมือนตอนแรกนะครับ ติดถนนดี ก่อนหน้านี้นะเขาบอกว่าโค้งแรงๆนะครับ เหมือนจะหลุด ใครเหมือนจะหลุดมาเลยครับ หยุดที่เรา